กับพี่น้องชาวเรือครับ ชิง3 4ขอคำไหลกับเจ้าแม่คำไหลจับล่องน้ำหรือยังครับท่านผู้ใหญ่วิว
ยังครับยัง
ผู้จัดการเรือยังไม่จับล่องน้ำแต่ว่าเรือเข้าทุ่นแล้ว นี่สุดยอดเลย เอาตั้งที่จับมาจับที่แข้งอย่างเดียว พกยานคำขึ้นกัน <laughs> เอามีบัวโทรศัพท์วิทยุประสานด้วย เรือที่กำลังเข้าทุ่นเป็นเรือลำไหน ประเภทอะไร มักใจขนาด มุมใดกูก็ต่อยเบิดหรอพะนะ
โอ้ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคุณพ่อเนาะ ท่านหูว่าเจ้าของอยู่มุมไหนอยู่แต่ว่าพร้อมแล้วไหมเอา
เอา ครับ
เข้าไว้ก่อน
สุดยอดสุดยอด
เข้ารูไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เดี๋ยวไม่มีปัญหาหรอก ง่ายๆชัวร์
กรรมการคิดไปกับพ่อหัวเอาตาสิมักมุมใดวะสัน
เอานะครับผู้จัดการเรือครับสิงห์ตะวันนาวา
เอา ออ กมาแล้วจ้า
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือก็มาดูครับเที่ยวนี้ตอนนี้กรรมการยังจับไม่เสร็จแต่ว่าเรือเราใส่กันมาแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครล่องน้ำสีอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวทีนี้ว่าคู่ขี้สูสีดูดีผู้เยี่ยมวิวดูหน่อยว่าเป็นเรือคู่ไหนอย่างไรเอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ยังคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนไม่รู้ว่าล่องน้ำสีอะไรใส่กันมาแบบจ้าจ้าเลยทีเดียวเลยจ้า
จับตาดูดีๆก็ท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาคงคาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟเลยในขณะนี้หัวเพียงหัวสายเพียงสายหายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีหัวเพียงหัวแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับไม่ธรรมดาแล้วคู่นี้จะคงจะเป็นทิ้ง3 4สายขอนะครับถ้วยขอนะครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้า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 เดียวจับตาดูดีๆไม่ธรรมดาแล้วคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบเถิดเถิงแล้วท่านผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้สนแล้วน้ำสีแดงน้ำสีน้ำเงินเอาได้ทั้งนั้นไม่ได้สนแล้วพยายามขยับขยี้ปีกันมาโอ้โหดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้แต่ตอนนี้หัวเรือยังเสมอกันอยู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคุยกันไปก่อนไหมเนี่ยอย่าสูเอียนะจ๊ะพยายามขยับขยี้ปีกันมาเอาแล้วเอาแล้วล่องสีแดงตะขับแซงมาก่อนขยับแซงมาก่อนเริ่มจะบี้บี้ดีหนีมาก่อนแล้วจ้า
เอาเลยเอาละพี่น้องช่วยฉันเป็นสักขีพยานให้หน่อยว่าใครอยู่ร่องน้ำสีอะไรแล้วก็ชื่อเรืออะไรตอนนี้ใส่กันมาไม่สนใจกับกรรมการแล้วใส่กันมาอย่างเดียวกูกับฝ้าวเมื่อคือกันกับแข่งมาอย่างเดียวนะเอาใส่กันมาที่นี่ไม่มีใครยอมไปเอาละไว้เอาละว่าร่องน้ำสีแดงพรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ครับ
โอ้ย
น้ำเล็กอะไรพะนะ
ทั้งนี่จับลองน้ำมาท่านแล้วท่านปล่อยมา
โอ้ยเป็นสนามเดียวของประเทศไทยจะมันถึงอกถึงใจครับ
เร็วครับ ครับเรือคู่นี้นะครับเป็นคู่ชิงที่3-4ขอนะครับประเภทขอนะครับ ระหว่าง ขวัญใจคำไหลนะครับ กับเจ้าแม่คำไหลนะครับ ขวัญใจคำไหลอยู่ล่องน้ำน้ำเงินนะครับ แล้วก็เจ้าแม่คำไหลอยู่ล่องน้ำแดงนะครับ อันดับที่3นะครับ อันดับที่3เจ้าแม่คำไหลนะครับ อันดับที่4ขวัญใจคำไหลนะครับ